สวัสดีครับผมกับตอนนี้ครับผมเนาะผมกับอยู่บ้านครับผม จะมาตามตัวเลขให้แฟนคลับทางช่องจากเจแดงครับผมเพราะว่าแฟนคลับถามมาหลายมากพหัส ตามปู่โคตรแม่นให้แน่ เนาะครับผมเนาะ
เฮ้ย
ถ้าชอบอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะ
ลงมาแม่ลง
มาถามแม่ครับผม
ทายไงอยู่นั่นมาเด้อ
นี่ครับ
มาแม่ลง
แม่ก็พอครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ครับผม
สูงสะพานมาตั้งซึ่ง
นี่ครับผม มาลงมากนะครับผมเนาะ มาลงมากครับผมแม่มาเลี้ยงครับ
กินได้ไงทายไง
นี่ครับ จะมาถามเลข ปู่ โคตรแม่นครับผมเนาะ กับคุณกัญญา กับแม่ครับผม นี่ครับ เรียกพ่อ
ให้เขาเขียนมันละเอียดได้เด้อนะเสียนะ
โอเคโอเค
แต่พอมาอ่านว่าเข้าใจ
มา
วิ่งหนึ่งบน
เอาพ่อ
เจ้าไป
วิ่งหนึ่งบน
หลักสิบพ่อ
91
วิ่งหนึ่งบน
ไหนว่าหลักสิบ เก้านึงก็ต้องมา19ตัว
19 19
วิ่งหนึ่งบนก็จะมากเลยก็คือหมู
เอายังว่าได้หลักสิบตัวเดียวคือเหมือนหนึ่ง
หลักสิบหนึ่งบนพอเห็นมากครับผมเนาะ
จ้อยเลย
บอยนะ บอยจะปืนไม่ยิงผม
อันนี้คือว่าจอยเลยเด้อนี่หาติดเอา
หนึ่งบ่พ่อ
หนึ่ง
หนึ่งหนึ่งบนหลักสิบพร้อม
หลักสิบ
อ๋อพอให้นะครับผม หนึ่งบนหลักสิบครับผม
แต่ว่ามันเป็นยึดไต่ตารางเนี่ยนั่น
นี่ครับ
เนี่ยผมจะเป็นเนี่ยหลังเก่า
สร้างมาทาสีให้แม่ครับผมเนาะต่อเติมของครัวครับผมนี่
28 2838วะ
หลักหน่วยจะเฝ้า
เพราะว่า
แม่
แม่ลง
ไม่เห็นลามนี่ลายไม่เห็นลาเอาขึ้นเครื่องก่อน
ยิ่งตาย
แม่นมันบ่ค่อยกินเด้อง่ายๆเด้อนี่ มา
มัน
มันลีลาบ่ค่อยกินง่ายดอกทาไง
ย่ามากินบ่กินบัดถ้าย่างหนีผมมันจะย่างไม่กิน
นี่ครับผม
เรามาตัวอื่นมากิน
มันหลงมากจากไสบุญนี่แม่เก็บมาเลี้ยง
แล่นน้ำแม่มาหากิโลแล่น
เออสบายปันยังมาอยู่นี่
จ้อยจอยหน่อย
มาถามเนี่ย เลขปู่โคตรแม่นไหม
ผู้คนแม่น
ครับ
ครั้งแรกนั่น เพิ่นอธิษฐานจิตเพิ่นเขียนเป็นตัวเลขลง แล้วเพิ่นก็จับขึ้นมาได้714จับขึ้นมาได้7จับขึ้นมาได้1จับขึ้นมาได้4เพิ่นก็มาบอกแม่มีแต่เลขอธิษฐานจิต
71
เลขน้ำมนต์ในไข่เนี่ยยังบ่ท่านใดเพิ่นว่าน่ะ
714
แม่น วันนี้งวดก้อนนี่เพิ่นให้ อันเพิ่นฝันเพิ่นได้ฝันได้79 97จังว่ามันดังเลยนะบัดนี้พ่อมาคลิปที่สอง โทรมาบอกว่าเลขขันน้ำมนต์ไอ้ไข่เพิ่นเฮ็ดจากไอ้ไข่น่ะ เห็น83เจ๊แดง83อีกตัวหนึงคือศูนย์คือศูนย์นี่มันเป็นกลมๆเพิ่นก็เลยว่าเอา083นั่นแล้วปู่ก็เลยวาจั่งซี่
ครับ
ผมคิดไว้เลยว่า
ช่วงนั้น83มันดังเด้
มันดังครับผมแมนอยู่
ก็เลยว่าเอา083ซะ
งวดนี้เด้
บัดนี้
4 741บ่
อธิษฐานจิตเพิ่นจับนั่นได้741บัดนี้เลขน้ำมนต์ในไข่เพิ่นเลยมาเฮ็ดหมู่บ้านนี่
741
เฮ็ดเพิ่นเฮ็ดได้อันมันเป็นหลายโตเท่านี้ก็คู่ตัวหนึง ก็คู่ตัวหนึง537 บัดนี้คู่ที่สองนั่นเป็น3เป็น9เป็น4เพิ่นว่านั่นน่ะ
อืม หลายโตแท้
บัดนี้ คือเป็นหนึ่งนี่เพิ่นว่าบัดนี้หมู่บ้านคุณพิมพรไปเจ้าของผลิตภัณฑ์แค่ยูสกินครีมที่เจ๊แดงขายอยู่เพิ่นเลยไป
อ๋อ
เพิ่นเลยไปทายส่งมาให้เบิ่ง
มาซื้อย่ามบัดนี้
เป็นส่งมาให้เบิ่งเลขสวยสวยเจ๊แดงหั่นมันจับคู่ออกมาเพิ่นว่า396หรือเป็น394ก็ได้ หรือสิเป็นหนึ่งก็ได้มันขีดลงมาแล้วมันตัดกันเป็นคือเลขสี่
มัน หลาย หลายโตเนาะ
ตัดกันคือเลขหนึ่งตัดกันคือเลขหกเพิ่นว่านั่น
อ๋อ
อืม แต่ตัวชัดๆนั่นคือ537ชัดแล้ว
ปู 537ติ
537อยู่เทิงๆนี่เลย มันมีได้นี่
ปูโคตรแม่นครับผมเนาะคนตามหาหลายๆครับผม คนถามหา
เพิ่นถามว่าต้องมาถามเจ๊แดงนี่
คนถามหาหลายมากครับผม
เพราะว่าเป็นคลิปของเจ๊แดง
งวดที่แล้วนี่เพิ่นให้มา083ครับผมเนาะ
อันนี้เพิ่นมาเบิ่งทรงเด้อนี่เด้อ เพิ่นมาเห็นน่ะบ่
เห็นบ่ เห็นแล้ว
735บ่แม่
เห็นแล้วเจ้าไปมกโลด
แม่735บ่
แม่น
735กับหยังเกาะอันหนึง741บ่อันหนึง
นี่เด้นี่เด้เพิ่นเบิ่งเอาเอ้า
ตัวใด
เพิ่นเบิ่งเอา
มันหลายโตอยู่บ่
นี่เด้
โอ้396 537 แม่น
เป็นหกก็ได้เป็นสี่ก็ได้เป็นหนึ่งก็ได้นะ
537 396
531ก็ได้เพิ่นว่าน่ะ
537นั่น
บ่แม่นเพิ่นว่าเด้เฮาว่า
537 396ปูฟันแม่น537
ปูโคตรแม่นมันปูฝันแม่นเด้
ปูโคตรแม่นนั่นแล้วนี่
แม่นนี่
เอา5 7คือกันกลับไปกลับมาเอา
เออคือเขียนผิดอย่าเขียนให้เพิ่นนั่นน่ะแม่ล่ะ
เอา
537
5 3 7
กับ39
3
96 ก็ได้ 4ก็ได้
9 6 9 6ผมว่า
เนาะ
แม่นเป็น6ไหมเห็นไหม นี่นะครับผมเนาะย้อนแสงครับผม
เบิ่งสิเป็น4
6
ขีดลงมาอีก
6 6 6แล้วคุณกัญญาเนี่ยแม่ตัวใดแม่
อันนั้นบ่ใช้มาเขียนชื่อใด
นี่นะครับผมเนาะ เลขปูฟันแม่นครับผม เลขปูพันว่าเป็น เลข ขันน้ำมนต์นะครับเนาะของเอกไข่ครับผมนี่ครับ
กินบ่ สิบ่กินดีเท่านั้นเด้ เออของแม่ป้ามากิน
537 ครับผม
นี่ นี่กระจานน่ะ 3 นาทีก็ครึ่ง
ปู่โคตรแม่นอยู่ที่อุบลครับผมเนาะ แล้วแม่คุณกัญญาตัวใดเบิ้งนุถามดูล่ะ มันทีหลังคุณเขาอยู่30ไหม
เพิ่นใส่
คุณกัญญาเนี่ยแม่
มาพอดี ครับแม่สวัสดีครับ อันนึงบ่ได้เขียนทรงหนูยังส่ง
นี่ครับผมเนาะ เลขปู่ฝันแม่นครับผมงวดที่แล้วครับผมว่าแม่นครับผม เลขปู่โคตรแม่นครับผมเนาะอยู่ที่อุบลครับผม งวดที่แล้วปู่ให้แม่มากครับผม083ครับผมเนาะคิดแล้วไม่ควัน
ซุปหน่อไม้ใส่นั่นฮะ
ตัวใดตัวใดแม่แม่ตัวใดนี่ เลขคุณกัญญาไหมตัวใด
คุณกัลยา นี่หยัง
คุณกัญญาไหมตัวใดเลขเพิ่นน่ะ
โอ้ยมันหลายดิ
งวดที่แล้วคือว่า30งวดที่แล้วนี่
เอาคุณกันเอา30ทั้งบนทั้งล่างมันมีเลขหกโตไหม
ตัวใดเอา
51 52
คุณกัญญาเตี
53คุณกัลยา
คุณกัลยาอ๋อ
59 58 91 92 95 98
อืม
อาจจะเขียนผิดก็ได้เด้อนะ
คุณกัญญา
อาจจะเป็นเก้าอย่างมุ่นี่
แม่นบ่ คุณกัญญาเตีเขาดีว่าแม่เลยเพิ่น
คุณกัลยา
เขาดีบ่
เข้าเลยเข้าทุกงวดเลขวิ่งเพิ่นหากับเก้าให้เพิ่นเนี่ย
คุณกัลยา
หากับเก้า
วิ่งหากับเก่า
วิ่งหากับเก้าหาบ่พลาดจักเที่ยเลขวิ่งเพิ่นน่ะ
แม่นบ่
แม่น งวดก่อน30มันตรงกับอันเลขล่าง เลขล่างเพิ่นใส่30บนเพิ่นใส่30มีแปดคู่
อืม นี่บ่
เอาเขียนเลขวิ่งให้เพิ่นแน่
อันนี้เด้หาเก่าๆนี่เด้
บ่
วิ่งหาเก่าๆ ถามในงวดนี้สุดตัวไรก็มึงงวดนี้เอา
09แม่เพชร
งวดนี้ไหม
กับ15
1 หากับ 19
เจดา09แม่เพชรข้างล่าง
เจ้าไหม
15 แม่เจดาแม่น
งวดนี้ไหม 15กับ90
15แม่น
09
09
อ๋อมัก15กับ09เนาะครับผมเนาะ
เลขแม่เพชร
ซื้อหลายเตี้ย
ฟันท่องไหมา ข้างล่างเฉพาะล่าง
90 09นั่นน่ะ
09ตัวเดียว
บ่ถือดอก 09
กะกลับน้ำอยู่
<laughs> บ่ถือดอก09
ปู40ตรงกันก็สีซื้อหลาย
มันตัดทิมแล้วมันมีแล้วคุยกันแล้วมันมีศูนย์
นั่นสิตดตัดนั่นแหละ
มันมีศูนย์เลยคนนั่นน่ะตัดทิมแล้ว
ถ้าไม่มีศูนย์ไม่ได้เงินไม่ ถ้ามาหาดำใจจะต้องมาหาหนึ่งหาสองถ้ามาเก้านี่
รับประกันรถตัวนี้
มาคุ้นกันยาก
รับประกันมันมีดอก90กว่านี้ วันนี้ไม่ออกแน่นอน90กับผมกว่านี้ฟันธงรถ90บ่ออกดอก
ถ้า แต่ว่าคุณกัลยาเพิ่นมักทั้งผีเด้
รักเก่าบ่
เพิ่นมักทั้งผีเด้
มันบ่แม่
98บ่บุล่ะ จะเป็นเก้าหยังเลยฮะ
นี่เด้อ92 95ก็งามอยู่นะ58หมดก็งามอยู่
เพิ่นมักทั้งผีเด้คุณกัลยานี่พอมันเคยออกแต่ทั้งผี
อืม
แต่ว่าแม่มักฝ่ายนี้
ปู่โคตรแม่นครับผมเนาะ
เดี๋ยวสิว่าไปหาเพิ่น
โอ้ไก่พดเมีย
คุณกัลยาไอ้คุณพิมพรนั่นเจ้าของผลิตภัณฑ์น่ะสิไปสร้างกุฏิให้เพิ่นมื้อน่ะ
มันไก่โพดต้องอุบลพุ่นนะอยู่อำเภอใดมันนี่
มื้อวันนี่แหละ เอาในเมืองเลย
ในเมืองเลย
เออ
อุบลพุ่นนะบาด
สิพาไปกิน คุณพิมพรเพิ่นสิลงมือเฮ็ดวันอาทิตย์นี่ล่ะเพิ่นไปเห็นแล้วเพิ่นว่าน่าสงสารปู่เพิ่นเลยสั่งเพิ่นเลยให้สร้างเข้าไปเฮ็ดอยู่เดี๋ยวนี้
อืม
เออเฮ็ดร่วมกันกับเจ๊แดงเนาะเจ๊แดงว่า
ซื้อตัวใดงวดนี้แม่หลายกว่าหมู่เอาถามไง ชี้จัก
09กับ 15โหย
คนออกมาได้หลายปานใด
บ่ได้หลายดอกมาซื้อบ่ได้แหมได้สัก200,000 นี่แหละ
09เฮ็ดจะมีหาเสีย09 บ่ดังเด้ 09
ประมาณ 200,000 นี่แหละแสนหนึ่งหาก็ซื้อได้แสนเดียวแสนกว่า
15 มันดังอยู่แต่ 19เอ้ย09บ่ดังบ่ดัง 09
09ได้ 200,000 นี่แหละ ได้ซ้ำเขาขายให้ซ้ำนี่แหม
อืม นี่นะครับเนาะ
ก็ซื้อ
นี่ครับกินข้าวแซ่บบ่แม่ขวัญ แซ่บบ่กินข้าวนั่น <laughs> ได้เนี่ย
มันจะไม่ได้
นี่ครับผมเนาะ คนถามหาอะไรมากครับผมนี่ครับ
เจ้าก็ได้
ปู่โคตรแม่นครับผมเนาะ537
เอานั่นคือว่าเขียนให้เพิ่น714นี่ เลขอธิษฐานจิตเอา
396 714บ่ตัวนึงแม่
งาน
ฮะ
เลขอธิษฐานจิตเพิ่นจับได้นะ
714เอาหลายคู่แท้
แม่น อันนี้คลิปแรกเพิ่นจับได้อันนี้เลขอ่างน้ำมนต์งวดก่อนเพิ่นอ่างน้ำมนต์ถูก083ดังคนถือกนำว่าซั่นเบิดบ้านโตดนะ
อืม แม่นบ่
ถือกันเบิดบ้านเบิดเมืองโตดน่ะแม่ก็ถือน้ำเพิ่น200
083นี่ครับผมเนาะแคปหน้าจอครับผม
แต่ของคุณกัลยามันเป็น803ของคุณกัลยามาตรงกันพอดีเลย
อ๋อ ครับ
คุณกัลยา803
803
งวด
อ๋อ
ตรงกัน
นี้บ่มีเลขสามตัว
อันเพิ่นให้6คู่แล้วก็เพิ่นก็ให้อันนั้น3คู่
บ่งวด
เออ
บ่มีเลขสาม
เพิ่นให้3โตอีก6คู่
อืม
เพิ่นเอานั่นใส่8ใส่กับ9ใส่เพิ่นเอา9เอาหลัก9กับหลัก8ใส่
แม่นบ่ อืม
815 915ของเพิ่นน่ะ
นี่ครับผมแคปหน้าจอครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผม นี่ครับแม่นมากครับผมคุณกัญญาครับนี่ครับผม
5กับ9 น่ะ เบิ่งแนมไป
ปู่โคตรแม่นครับผมเนาะ
แต่ที่กิ่งมัก735น่ะเนี่ย753แบบนี้เลย
สามเก่าซื้อโหลดงวดนี้
เออ 39เพิ่นเออมื้อคืนโทรคุยรอบสุดท้ายเอ้า
สามเก่านี่
<coughs> จนสิจบคลิปมื้อคืนโทรคุยกับเพิ่นเพิ่นว่า คันมันบ่เปลี่ยนมันสิเป็น393เจ๊แดงเพิ่นว่าน่ะ 93 396นี่มันสิเป็นคันซื้อ37บ่ได้ก็เป็น93นี่เจ๊แดงซื้อเลย93เพิ่นว่าน่ะ
แมงสามเก่างามสามเก่านะ งามงามอยู่เก่าสามนี่
เพิ่นบอกซื้อ 93
จะหาซื้อไว้อยู่ นี่ครับผมเนาะคลิปนี้ก็
คันเพิ่นบอกถูกดี
แม่นบ่
ซึ่งคนตั้งฉายาให้เพิ่นโคตรแม่นเพิ่นบอกเจ๊แดงให้93ฝากบอก
อืม
FC เนี่ย เพราะว่า
วางจังไดเอาฝากด้วยเหรอ
ฝากบอก FC ในเมื่อคืนเพิ่นโทรมาแล้วเพิ่นโทรมาว่าคันอัน37เขาบ่ขายให้ซื้อ93เพิ่นว่าน่ะให้ซื้อ 93ก็ลองเพิ่นว่าเพิ่นสิอาจแม่นเพราะว่าเขาเป็นฉายาปู่โคตรแม่น
ซื้อ93 อ๋อ อ๋อ
ก็ออกบิณฑบาตจังซี่เพิ่นก็สิให้คน เออ คนเลยเอิ้นว่าปู่โคตรแม่นเลย
ปู่โคตรแม่นดิ
อืม
ฉายาแปลกๆเว้ย
เออเขาตั้งให้แล้วว่าน่ะบ่แม่นเราตั้งเอง
อ๋อ แม่นบ่
เพิ่นบอกซื้อ93มื้อคืนนี่
อ๋องามอยู่ครับผม
บ่ได้ลงคลิปให้ท่านผู้ชมเบิ่ง
นี่ครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมเนาะ
ใครฟังบ่จบบ่ได้โชคละมื้อนี้